เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Monster Hunter Portable ทรี อาร์ ดี นะครับผมวันนี้จะมาล่าเจ้าตัว Gigginox นะครับผม ไปไปกัน โอเค เอ้ากดผิด ว่าจะหันมุมกล้องสักหน่อยเดี๋ยวมันกดเข้าไปในกล่องแทน เอากด โอ้โห คอตริง โอเค แล้วก็พินบอล โอเค ได้อยู่ตรงนี้ละนี่ไง จริงๆด้วย เจ้ากิกินอก นี่ไงโห ตุ่ม <laughs> มันวางไข่ได้นะครับผม ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับเอเลี่ยนที่โคตรน่าเกลียดอ่ะ เออ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบตัวกิกกี้เท่าไหร่เลยนะครับผม เนื่องจากมันสามารถดูดเลือดเราได้นะ ไงโหมันรออยู่เลย ตัวนี้จุดอ่อนอยู่ที่หัว เวลาโกรธมันจะเปลี่ยนจุดอ่อนเป็นที่หางนะครับผม เหมือนกับว่ามันสามารถอันนี้สลับหัวได้นะ โอเค เก็บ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 เอาเมื่อกี้กดไม่ติด โอเค ตัวนี้เนี่ยเป็นธาตุพิษนะครับผม ซึ่งผมจะขอ อ่า ซึ่งตอนที่สู้กับจีโนก้าเนี่ย คือผมขอทำชุดตัวนี้ละกันนะผม เนื่องจากว่าชุดของไอ้เจ้าตัวนากาคุกะเนี่ย มัน มันไม่ได้กันธาตุสายฟ้านะครับผม เดี๋ยวคือตัวนี้มันกันธาตุสายฟ้าได้ดีมากนะครับผม โอ เค โอเคสิเจ้ากิกิน็อกซ์ อุ้ยทำไมอันนี้มันยาวจังวะ โอเคมันวางไข่ครับผม จะมีโอกาสวางไข่พิษแล้วก็วางไข่ทั่วไปครับผมที่จะสปาพวกกีกี้ปกติมาได้นะครับผม เอ้า อะไรของมันวะ โอเค ในทางนี้จะมีตรงนี้ครับผมที่เป็นจุด เอ่อ จุดที่เราสามารถโจมตีมันได้นะครับผม โห ทางนี้มันถอยหลังไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ โอเค โห เมื่อกี้ติดติด critical ด้วยครับผม แต่ว่ามันดันไปเป็น โอเค ไอ้ท่านี้จะเป็นท่ากินมันนะครับผม ไอเดี๋ยวผมลืมปาเพนบอล เอือ โอเค อย่างนั้นสิ ติด critical damage เพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นไงมันโกรธแล้วครับผม โกรธจะเป็นตัวสีดำอย่างนี้นะ โอ้ย โอเค ไอ้ท่านี้เป็นท่ายิงพิษจากระยะสูงนะผม จากที่สูง เออ พูดผิด ระยะสูงอะไรล่ะ โอเค โดนหัวนิดนึง โอเค ตรงนี้เนี่ยคือสงสัยต้องโจมตีที่ตัวอะไรแบบนี้แล้วล่ะ เพราะว่าตรงหางผมโจมตีมันไม่ค่อยโดนนะครับผม โอเค อย่างนี้สิ คือมันชอบหันหลัง ไม่ใช่ดิ คือจุดอ่อนมันอยู่ที่หาง แล้วก็ คือปัญหาคือเราแบบ มันชอบหันหน้ามาหาเราอะ เออ แต่ว่าคือตัวนี้มันเป็นตัวตาบอดนะครับผม มันสัมผัสด้วยการจับเหมือนกับความร้อนนะครับผม โอเค อย่างนี้สิ โอ้โห แต่ว่า แต่ว่าคือ นั่นไง โอเค ถ้าเกิดว่าแม่ ถ้าเกิดว่ามันมีพิษตอนที่หางมันเนี่ย คือตอนมีพิษที่หางเนี่ย ก็คือมันจะเป็นการวางไข่พิษนะครับผม เออ ผมลืมบอกไปว่ามัน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีพิษ พิษตรงหางเนี่ย คือพิษตรงหางมันจะไหลออกมานะครับผม โอเค โห พิษไม่เหลือแล้วล่ะสิ เอา เหลืออยู่นิดนึง เผื่อ คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ปากมันไปเนี่ย มันก็โดนนะครับผม เราก็โดนนี่เออ ไม่ใช่มันโดน เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้มัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้ ไม่นะ ผมไม่ได้เอาดังบอมมาว่ะ เพราะว่าดังบอมเนี่ย คือมันสามารถไล่ได้นะครับผม นั่นไง เห็นไหม คือเมื่อกี้แมวเรามันปาดัง ดังบอลใส่ เอาหายไปไหนแล้วล่ะ เขามันไปแล้วมันผ่านรู เมื่อกี้ไม่รู้ตัวเลยนะ โอเค โอ้ไม่โดน แต่ยังโดนอันนี้อีก โหเมื่อกี้ critical สองที่เลยครับผม โอ้ย เมื่อกี้เห็นไหม critical ทั้งตรงหัวแล้วก็ตรงปีกเลย โอเค ผมโคตรชอบเลยเวลาแบบโจมตีโดนจุดอ่อนอะเอือ ไอเดี๋ยวเรามีอันนี้อยู่นี่ว่า Bounce Bomb เป็นระเบิดจุดที่สูง เป็นการล่อให้มันลงมาข้างล่างนะครับผม โอเค เดี๋ยว ลงไม่ลง เอา โดนหางมันอีกโดนหางนิดเดียวก็ตาย โอเค โจมตีตรงปีกมันเอาไว้ ตัวนี้มันจะกินไอ้ตรงเหมือนกับโครงกระดูกตรงตรงเนี้ย เห็นไหม โครงกระดูกบริเวณโซนนี้นะครับผม ไม่ก็กินไข่มันอะ โอเค ไม่ใช่ไข่พิษฮะ โอ๊ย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 เดี๋ยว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 ผมโอ๊ยผมกดไม่ติดวะ เมื่อกี้ผมไม่กดไม่ติดเว้ย เคยลืมไปว่าผมมีมีก้าแล้วครับผมมีก้าโพชั่น เอาคุย มันก็แต่จะไม่โดน โอเคไข่ทั่วไปจริงๆรายการไข่ธรรมดาอะไรเนี่ย โอเคอันนี้ไข่พิษแน่นอนก็เลยต้องสกัดลูกไปก่อน โอเคโดนไข่มันพอดี ถือว่าโชคดีนะ โอเคไม่โดนจ้า มันนี่ เข้ามา โอเค เมื่อกี้หางมันใช่ไหม เฮ้ยเอาโดนเฉย เมื่อกี้มันน่าจะไปด้านหลังนะครับผม โอ้ ยาแก้พิษไม่มีว่ะ ไม่ดุ้งด้วย ให้โดนะ มันใกล้ตายแล้วครับผม ใช่ไหม โอเคมันเอาหางลงแสดงว่ามันจะ เอ้ยอันนี้เออสีสีมันโกรธนี่ว่ะไม่ใช่ดิสีมันตอนธรรมดาอยู่นี่ว่ะ เออ โกรธแล้วครับผม คือคือคือถ้าเกิดว่าสังเกตง่ายๆก็คือข้างช่วงหน้าหน้าข้างหน้าเนี่ยมันมันจะแข็งมากครับผม ประมาณช่วงข้างหน้ามันเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนมันโกรธเนี่ยคือ ช่วงหน้ามันจะแบบ แข็งสุดๆแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันจะแบบ นิ่มมากครับผม อะไรแบบนี้นะครับ เออ <laughs> โทษทีที่เมื่อกี้หยุดพูดไปแป๊บหนึ่งพักหายใจอยู่แล้วครับผม ไปแล้ว โอ้ย โอเค พอดีเลย โอเค ตวัดไม่ทัน นั่นไงใกล้ตายแล้วครับผม แต่ว่าที่นั่นไม่ใช่ที่จะไปนอนนะผม คือมันจะไปด้านล่างด้วยนะครับผม โซน เอ่อ ใช่ดิ แบบนี้ช่วงล่างล่างนะครับผม นี่ไงเห็นไหม ก็ชาร์จรอได้เลยครับ เฮ้ย ผมจะชาร์จรอแบบนี้เลยนะ แล้วเมื่อกี้เล็ง เอ่อ คือเมื่อกี้แบบผมเล็ง ว่าไปหน่อยนะผม ไม่โดนจุดอ่อนเลย จะพ่นได้อยู่นะผม โอเค เอือ คือการใช้ดาบใหญ่เนี่ยต้องมีการกลับด้วยนะครับผมว่ามันจะโดนตอนไหนนะ นี่ครับครับผมที่ผมบอกนะผม คือเราต้องรีบไปหยุดมันให้ห้ามมันนอนนะครับผม ซึ่ง การนอนของมันเนี่ยจะมันจะอยู่ที่สูงนะ คือมันจะเกาะกำแพงอยู่อะ คือมันจะแบบเกาะกำแพงแล้วก็ อ้าตายแล้วครับผม เอ่อกด skip โอเค select นะผม โอเคกีกินอกครอกีนอกเอ้ยใช่ดิ เมื่อกี้อะไรเส้นนี่แหละ เดี๋ยว อ่ะ อันแคนนี่หา อ่า อัน อันแคนนี่หายนะครับผม กีดอกไฮจะเป็นสีแดงนะ ซึ่งชุดมันเนี่ยจะเป็นชุดเหมือนกับแวมไพร์นะ ส่วนพวกกิกกี้เนี่ยก็มีหนังเหมือนกันนะผม ก็คือเวลิตี้ไฮนะผม Monster Fruit โอเคครับผม งั้นครับว่าคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย